ค่ะสวัสดีค่ะ ที่นี่จังหวัดยโสธรนะคะ พบกับอิ๋วชวนปลูกที่สวนข้างบ้านอีกเช่นเคยนะคะ เพื่อนๆวันนี้สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยพื้นที่จำกัดนะคะ ต้องฟังวิดีโอนี้ของอิ๋วนะคะ คนที่บ่นว่าเออ ก็พี่อิ๋วมีที่เยอะอิ๋วก็ทำได้ เอ่ออยากจะ ให้นำเสนอแบบที่เล็กๆบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ พอดีเลยนะคะอิ๋วมีที่อยู่แปลงหนึ่งอยู่ติดบ่อนะคะ คือเรา คือที่แปลงนี้มีทั้งหมดสองไร่นะคะ แต่ว่าอิ๋วถมเฉพาะที่ปลูกบ้านที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะ เป็น แปลงผักค้างแล้วก็เป็นชะอมแล้วก็เป็นต้นหอมนะคะ คนที่ติดต่อเอ่อ ดู ติดตามอยู่อยู่เป็นประจำเนี่ยก็จะเห็นเนาะว่าเนี่ยที่ประมาณนี้ค่ะ ทั้งหมดมันจะหนึ่งไร่นะคะทำสวนโหระพาแมงลัก แล้วก็ กะเพราแล้วก็มีส่วนของบ่อน้ำนะคะ อันนี้คือถมได้ประมาณนี้หนึ่งไร่เศษๆนะคะ เหลืออยู่ ประมาณสามงานกว่าๆค่ะ ถึงต้นไม้ใหญ่นู่นเรายังไม่ยังไม่ถมเดี๋ยวหน้าแล้งค่อยว่ากันนะคะ เพื่อนๆที่คอยติดตามเป็นแบบลักษณะเป็นไร่นาสวนผสมหรือเป็น คันนาทองคำอะไรประมาณนี้ค่ะอิ๋วคิดว่ามีโครงการจะทำแบบนั้นนะคะ ก็คอยติดตามชมว่าอิ๋วจะทำยังไงต่อไปนะคะ คิดว่าคงต้องใช้รถไถ ทำการใหญ่โตอยู่เหมือนกัน แต่รอเกี่ยวข้าวเสร็จก่อนนะคะ เพราะว่าที่ข้างหลังนู้นยังทำนาอยู่นะคะสำหรับ วันนี้นะคะ พื้นที่ขนาดเล็ก เพื่อนๆที่มีพื้นที่ขนาดเล็กอยู่ข้างหน้านี้นะคะ ที่อิ๋วจะนำเสนอวันนี้ประมาณครึ่งงานนะคะ ที่คุณยายกำลังนั่งตัด กะเพราส่งลูกค้าอยู่นะคะ จะให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่าง นะคะ ว่าอิ๋วทำอะไรบ้างในพื้นที่ประมาณครึ่งงานนะคะ ตอนนี้สร้างรายได้ให้อิ๋วที่เห็นอยู่เป็นหลักก็คือเป็นกะเพราที่คุณยายตัดกะเพราส่งลูกค้าอยู่ตอนนี้นะคะ พอดีเราได้ออเดอร์มาเมื่อเช้านี้กะเพราสี่สิบ แมงลักสี่สิบโหระพาสี่สิบนะคะ ตัดไปแล้วเรียบร้อยแล้วเป็น เจ้า แมงลักนะคะ ตอนนี้คุณยายกำลังตัดกะเพราอยู่นะคะ เนี่ยค่ะเราสั่ง เราสั่งมาก็ตัดตามออเดอร์ อันนี้เราจะมีรายได้ทุกวันนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำ ทำแบบว่า เก็บวันนี้พรุ่งนี้ต่อเนื่องได้ ไม่ให้ขาดช่วงเพื่อนๆก็จะมีรายได้อยู่ทุกวันนะคะสำหรับพื้นที่ครึ่งงานที่อิ๋วจะนำเสนอนี่คือนี่ค่ะ ที่คุณยายทำเป็นตัวอย่างนะคะอิ๋วเพาะ เจ้ากะเพราเนี่ยค่ะ เป็นกะเพราแดงนะคะ ซื้อมาซองหนึ่งซองละสิบบาทนะคะ แล้วเพาะใส่ถุงดำค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือเพาะมาจากมหาสารคาม ตั้งแต่เริ่มถมที่ถมที่แปลงนี้นะคะ อิ๋วก็ ทยอยมาตรวจงานมาดูบ้านดูอะไรอยู่ตลอด แล้วก็ พอเจ้ากะเพรานี้มันงาม อยู่ในถุงดำสักประมาณคืบหนึ่งอิ๋วก็ใส่ตะกร้าเอามาให้คุณยายปลูกรอนะคะ พร้อมกันกับเจ้านี่น้อยหนานะคะ ตอนนี้กำลังงาม อันนี้คือปลูกพร้อมกันเลยนะคะ กับกะเพราตัวนี้สูงท่วมหัวแล้วนะคะ บางต้นก็พยายามที่จะมีลูกให้แล้วนะคะ งามไวนะคะเนี่ย อิ๋วปลูก ที่ที่มีรายได้เดี๋ยวก่อนนะ มีรายได้จากกะเพราก่อนนะคะ แล้วก็มีจากแก้วดาวเรืองนะคะ ดาวเรืองเคยนำเสนอแล้วนะคะ เราเอาไปเป็นไม้กำส่งลูกค้าในวันพระนะคะ ร่วมกับใบเตยแล้วก็ดอกสร้อยทองนะคะ ในในครึ่งงานตรงนี้นะคะ มีรายได้สองอย่างดาวเรืองกับกะเพรานะคะ นอกนั้นคือ เอ่อพืชหลักอยู่ใช้เป็น เจ้าน้อยหนานะคะ น้อยหนานี่พอดีว่าอิ๋วไปเห็นเพื่อน ที่เขาปลูกแบบมืออาชีพที่ปากช่องนะคะ บ้านเพื่อนอยู่ปากช่องเขาปลูกระยะประมาณนี้จะถี่สักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามว่าอิ๋วจะทำยังไงต่อนะคะกำลังงามเนี่ยคุณยายฝีมือคุณยายเป็นคนปลูกนะคะ ระหว่างที่เรารอผลผลิตจากเจ้าน้อยหนานะคะ ซึ่งปีหนึ่งปีขึ้นไปเขาถึงจะเริ่มให้ผลผลิตนะคะแรกๆก็จะไม่เยอะนักนะคะ พอปีที่สองก็ถึงจะเริ่มดกนะคะอิ๋วมีโครงการว่าจะไปทำกระท่อมไว้หน้าปากทางถนนใหญ่นู่นนะคะ แล้วก็จะเอาสินค้าการเกษตรของเราไปวางขาย อันนั้นคือโครงการระยะยาวนะคะ หนึ่งสอง สาม อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นดูพืชหลักก่อนนะคะ อีกตัวหนึ่งจะเป็นมะนาวค่ะเพื่อนๆ อันนี้มะนาวก็ลงพร้อมกันนะคะ ก็คือถมที่แปลงนี้เสร็จลงไปเลยมะนาวนะคะ ลงเป็นสับวางไปเรื่อยๆ อันนี้จะปลูกถี่นิดนึงเพราะว่าอิวอาศัยว่าจะตอนนะคะ มีโครงการว่าจะตอนกิ่งขายค่ะ เพราะว่าไอ้ส่วนที่เก็บลูกนี่อยู่ในสวนของคุณยายที่อยู่สวนใน เอ่อเรามีอยู่แล้วหลายต้นแล้วนะคะ ส่วนนี้จะเน้นเน้นกิ่งตอนนะคะ เราก็เลยปลูกถี่นิดนึงค่ะ จะรกนิดนึงนะคะ หน้าฝนนี่เอาหญ้าไม่หวาดไม่ไหวเลยนะคะ แล้วก็ ส่วนพืชหลักก็จะมี เอ่อ น้อยหน่า มะนาวแล้วเนาะ รองลงมาก็จะเป็นมะเขือค่ะเพื่อนๆนี่มะเขือมะเขือนี่คือ ปลูกเพาะมาจากมหาสารคามเหมือนกัน แต่ว่าไอ้ตัวนั้นนะคือเก็บลูกกินที่นู่นแล้วใส่กระถางนะคะ เก็บลูกกินแล้วทีนี้ก็เอาออกจากกระถาง เอาออกจากถุงหยับดำใหญ่ที่เคยนำเสนอในสวนคนเมืองนะคะ เอาลงมาทั้งทั้งนั่นเลยนะคะ แล้วก็เอาลงดินนะคะ เพื่อนๆหน้าฝนใบจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าผลผลิตออกให้เรากินอยู่ตลอดนะคะ หวานมากเลยด้วย อันนี้คือปลอดสารแท้ๆนะคะ ปลูกปลูกแบบไม่ต้องสนใจมีโรคมีแมลงก็รดน้ำไปเรื่อยๆ ให้ปุ๋ยไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาก็ สู้โรคของเขาเองนะคะ แล้วมันจะหวานอร่อยนะคะ เราไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องต้องหายาฆ่าแมลงแมลงมานะคะ เนี่ยมันก็จะให้ผลผลิตเรา กินได้ตลอดนะคะ ปลูกสำหรับกินนะคะ นี่ถ้าเหลือเกินกว่านั้นมันบางบางทีคุณยายไปตลาดนัด เราก็ใส่ถุงไปขายด้วยเหมือนกันนะคะเห็นไหมคะนู่นเป็นมะเขือที่อยู่ในกระถางและเราเอามาลงดินนะคะ มันจะดูแลได้ง่ายกว่านะคะ บางทีถ้าอยู่ในกระถาง พืชกระถางเนี่ยถ้าลืมรดน้ำเนี่ย ไม่ได้เลยวันเดียวเหี่ยวเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเอาลงดินเนี่ยเปอร์เซ็นต์ การอยู่รอดและการมีชีวิต อยู่ที่ยาวนานจะดีมากกว่าอยู่ในกระถางนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ในเมืองเรามีพื้นที่น้อย เรามันจำเป็นต้องปลูกในกระถางก็ปลูกไป แต่ว่าก็อย่าลืมรดน้ำใส่ปุ๋ยแค่นั้นเองค่ะ แต่แต่ถ้าลงดินเราสามารถทิ้งขว้างก็ได้นะคะก็ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือว่า อ๋อนี่ไง มีพริกด้วยนะคะ มีพริกแซมค่ะ รุ่นเดียวกันทั้งนั้นเลยค่ะ คุณยายเอามาปลูก เห็นไหมคะ นี่เห็นไหมพอได้เก็บกินนะคะ ได้ได้ผลผลิตแล้วนะคะ นี่ ในส่วนของการสร้างรายได้นะคะ เพื่อนๆที่อยากจะปลูก สามารถทำทำตามอย่างนี้ได้เลยนะคะ แต่เพื่อนๆเลือกเลือกเอ่อถ้าถ้าจะลงกะเพราโหระพาแมงลัก เพื่อนๆจะต้องแยกนะคะ อย่าปลูกใกล้ชิดติดกัน เพราะเขาจะมีความ มีความเสี่ยงเรื่องที่เขาจะ featuring กันสูงนะคะ เขาจะข้ามสายพันธุ์กันได้ง่ายมาก เพื่อนๆต้องระวังนิดนึงนะคะ ปลูกปลูกแยกปลูกแถวนะคะ เนี่ยเวลาเก็บคุณยายเขาจะเลือกเก็บในส่วนที่มีดอกก่อนนะคะ ดอกอ่อนๆนี้เขาก็สามารถเอาไปประกอบอาหารได้เหมือนกันนะคะไอ้พวกที่มีใบๆเราจะเก็บไว้ก่อนนะคะ ส่วนมากจะคุณยายจะเลือกช่อที่ ที่มีดอกตัดไปก่อนนะคะเนี่ยค่ะ งามไวมากเพราะว่าได้ได้ปุ๋ยคอกนะคะ จะไม่ขาดเลยนะคะ สวนอิ๋วนี่คุณยายจะขนไอ้ ไม่ ขี้หมูขี้วัวขี้ควายมีทุกทุกชนิดเลยนะคะ ที่สวน คุณตาข้างในเขาเขาเลี้ยงทุกอย่างนะคะ เนี่ย นะคะ ทีนี้ ที่อิ๋วบอกว่า เอ่อพยายามปลูกแยกกันเดี๋ยวพาดูนะคะส่วนสวนสวนนี้ครึ่งงานเพื่อนๆดูครบหมดแล้วเนาะ ว่ามันจะมีประมาณนี้เราสามารถ เอ่อ ให้เขาพึ่งพาอาศัยให้เขาอยู่ด้วยกันได้นะคะ แล้วพอโตจริงๆ แสงไม่พอจริงๆ เราก็ค่อยรื้อถอนออก เพราะว่ากว่าเจ้านี้จะกว่าไอ เอ่อเจ้า น้อยหน่าจะโตเติบใหญ่ เป็นกิ่งก้านสาขาบังแสงกะเพรากะเพราก็คงจะแก่ไปแล้วนะคะ เราก็รื้อเราก็เปลี่ยนที่ใหม่ ไม่มีปัญหานะคะ เพราะว่าพืชพอพืชหลักเรางามแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงพืชพืชล้มลุกไม่มีปัญหาเราปลูกใหม่ได้นะคะ เพราะว่าเจ้ากะเพรานี่แค่เดือนกว่าๆเราก็สามารถเก็บผลผลิตได้แล้ว เราไม่ต้องไม่ต้องอยู่นาน ได้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่ว่าพืชหลักเรา ลงไว้ดีๆว่าแปลงนี้เราจะใช้พืชหลักอะไร พืชรองเป็นอะไรนะคะ เขาก็จะอยู่ด้วยกันได้แล้วก็ทำไปทำมาว่าสวนแค่ครึ่งงานอิ๋วจะมีทั้ง พืชหลักพืชรอง อยู่ด้วยกัน แบ่งๆกันไปนะคะ แล้วก็ได้ผลผลิตทุกอย่างนะคะ แจกแจงดีๆ ศึกษาดีๆ เรื่องแสง นะคะ เรื่องแสงนี่ดูดีๆ เพราะว่าพืชบางตัวชอบแสงมากแสงน้อยอะไรประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือสวนกะเพราเนาะ ทีนี้สวนโหระพานี่สวนโหระพาไม่พอขายค่ะเพื่อนๆตัดจนกุดเห็นไหมคะ วันนี้ได้ออเดอร์มาตัดก็จะกุดมากกว่านี้ อันนี้คุณยายเพิ่งปลูกใหม่ เพิ่มเข้าไปสองแปลงสาม สามกับตัวที่เริ่มโทรมแล้วก็เราก็ปลูกปลูกเสริมขึ้นไปอีกนะคะ อันเป็นพื้นที่ริมบ่อนะคะ ตัดจนส่งลูกค้าจนจนงอกไม่ทันว่างั้นเถอะนะคะ แล้วถัดไปก็จะเป็นสวนแมงลักนี่ที่ถ่ายให้เพื่อนๆดูเป็นประจำนี่แหละค่ะ ตอนนี้ถึงปลูกแค่สามอย่างแค่นี้ก็ วันละร้อยกว่าบาทได้อยู่แล้วนะคะ โอเคค่ะสำหรับ การนำเสนอเรื่องพื้นที่น้อยพื้นที่จำกัดก็จะมีประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่เพื่อนๆติดตามรับชมค่ะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ